ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้าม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 ากินข้าวนำก้อย ก็ได้หยังกิน
ทางซ้าย ทางซ้ายพี่ไปทางซ้าย
อ๋ออีปู กินข้าวอยู่ตลาด
แต่ว่าหม่องใดถ้าเฮาไปเห็นหม่อง
แกงขี้เหล็ก มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
มันบ่หลับบ่นอนแต่ว่ามันไปนอน ลูกมันยังแดงบัดที่เรามาซื้อของอยู่ มันบ่นอน
พี่ภูเขาไฟบ่
ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างหลัง น้องอยู่ คุณยายสวัสดีค่ะ
แล้วน้าบุญมากินได้ล่ะ
ภูเขาไฟค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะให้เบิ่ง เอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยสิคะ
โอ้ยปั่นค่ะ
ฝนตกจ้ะมื้อนี้ เอามาโชว์หน่อย ลาผักมาเมียนได้ล่ะ ว้าว
นมหมีปั่นค่ะ
นมหมีค่ะนมหมี มา ก็ได้ออีปู ในใครหัวเราะ
หัว มันไปซิมของเจ้าของอยู่ เอาซิมเบิ่งแต่ว่าของเจ้าของมันแซ่บบ่แซ่บมันบ่ เอาน้ำบุญใส่แก้วนั้นให้พี่กินดู น้อยเดียว กินแก้หนาว
แม่ อาหารไหม ลาไปซื้อของเยอะแยะค่ะมากินได้บ่
ยากเลย
คนซื้อแบบ
เดี๋ยวบอกว่าน้อยเดียวยังคักมากไม่ไปนะ
แล้วพี่เจ
ก็เดี๋ยว พ่อแม่ใครก่อน10 บาท ซื้อ10 บาทกับพ่อบ้านคนเดียวผู้ใดกินบ่
มันมีก๋วยเตี๋ยวที่เดี๋ยวนี้กินเลย มันจะหลอดให้เขาดูดเอาไว้หลอดนะมันดูดจังไหน
ดูดน้ำร้อน
นี่แม่ มันจะดูดได้ที่น้ำร้อนมันก็เป็นน้ำเย็นเนี่ย มันบ่มีน้ำ
ดูดมัมมัม ก๋วยเตี๋ยวมัมมัม
ดูดน้ำร้อนที่มันดูดจังไหน
มื้อแลง ก็สิไปเลยไปเบิ่งหมอลำดอกฝนตก ฝนตกเบิดมื้อเลยจ้ะ
แบบนี้จะหมอลำเขาอีกต่างหากเลยบ่
เขาบ่ได้เล่นหรอกนะมาไฟช็อต
แล้วก็อีกกันมันสิยากอยู่กับไฟดิมันจะเป็นเสีย
แม่น
ถ้าพูดไปเบิ่งแล้วอันตรายกับไฟกันอยู่
แม่น ย่านลูกระเบิด
สิซื้อหังสิซื้อ
เมื่อคืนน่ะเขาตีกันซาเซล
เออตีกันคักหลายแม่นนั่นบ่โอ
อืม้
ยแต่ คนระแวงคนก็บ่อยากเขาบ่อยากนั่งกินก๋วยเตี๋ยวบ่
อืม
อย่างคนตีกัน
หลังคาพังเบิด
เมื่อคืน
อืม
ก็ไปซื้อของมื้อเช้าอันขย้อนอันลวกก๋วยเตี๋ยวอันสันลวกกับพันแล้วจังมาก็เรียนมันบ่เรียนไปทางอื่นแน่มันเรียนเข้าไปอย่างคนนี้ มันก็หาหม้องพึ่งมันบ่
ละ
มันก็ต้องเรียนพาคนพาหยังไป
ดีค่ะ
ไปนั่น เรียนพาคนไป
เยอะแหละไป ใส่พวกน้องหางมาอย่าง เฮ้ย เข้าห้องน้ำมะ ผู้ใหญ่มาหอดอิ่มบ่ดีล่ะ
มือสุดท้ายหัง ตีคัก
แม่น
ตีนคัก
แก้แค้นกันเนาะ
เธอถ่ายอะไร
ถ่ายคลิป
ไทยอ้อยปู
ถ่ายคลิปออกอีกกระปู
ฝน
ยายแหล่กินบ่เป็น
ก็ตกนะค่ะ เค็มไหม
ไม่เค็ม จืดวันเนี้ยรสยายแหล่แหละ
โอ้บักฮุ่งอ่ะไปต้ม
จืด
ไม่ห่วงเลย
กินกับปน
อย่างผม
จืดมากเลยอ่ะ
อืม
เอาสองวันรวมกันได้ไหม
อันนี้ของป้าตุ๋ย
มาแล้วจ้า
ข้าวเหนียวใหม่ไหมคะ อืม
บ่ไม่คือของบ่ไม่คือของมีออนดอก
หนาวอ่ะ เอาแล้วแล้วเราประสานงากัน
เนี่ยอ่อนไปไหม
โอ้กินหวานเราก็มากิน
อืมหอมอยู่ข้าวเหนียวใหม่อยู่ หอม
แต่พ่อปูแล้วหวานยังบอกว่าหันน่ะ
ฮะ
ปูหวานยังบอก
ข้าวเหนียวใหม่มั้ง
แต่กูว่าคนเหนียวไหมเนี่ยมั้ง
อืม
แข็งแข็งกับเบิดเด้อล่ะ
อืม
ไปกินมามันถืออันนี้อ่อนไป
อืมถึกน้ำ
อืม กันหมดละ
อืม
หนาวมากเลย
เราแบบ กินเยอะ
อืม
กินเยอะ
เอิ้นอายธรรมชาติไม่กินเขานะ
ไป
<laughs>
เบาๆไม่กินข้าว
แฟนคลับอ่ะ
หนึ่งคมพอดี
แฟนคลับเนี่ยแฟนคลับประจำ
แฟนคลับจ้า
มันบ่ทันเข้าเย็นเลยคือ
ไม่แซ่บเลยเนาะ แกงอุจจาระเหล็ก
เบิด เบิดทุกอย่างนะวันนี้แซ่บกว่ามัว
อันไหน
ของเรา
เสียงนั่งหวานแซ่บอยู่
น้ำมันมันหวานมันหวานสด
แต่ว่าเราอ
ไม่หวาน
อกรสหวาน
มันหวาน
โล10 บาทเนาะ
ครอบครัว
ไม่ต้องไปแจงมันยาก10 บาทจ้ะ
ตามปกติเพิ่นขาย20โลขาย10 บาท
คนจะไปเก็บเลยเนาะ
ได้อีหยังวะ ก็เก็บเอาเองอยู่ก็คิดค่าเจ้าของไปเก็บค่าปลาแดกปลาร้าค่าเจ้าของเฮ็ดคือเอาตัว
แกมอย่างอื่นเอา
ค่าแก๊ส
มันแม่นว่าเฮาบ่ใส่เครื่องอิหยังโอ้ ตกเอาตกเอาคักแท้
บ่มากหรอกมันเนี่ยคน กินข้าวอยู่ตลาดจ้ะ
ตาย ไปเขาอันตากไว้เห็นได้นะ
อ้ายังสั่นแหละเนี่ยมาทำ
ก็ตากไว้หั่น
ตากไฟฝนนั่นแหละ
แต่ถ้ามัน2-3มื้อที่บอกนอกซะเด้
วันนี้
แต่มันบอกว่าอยู่เด้เมื่อคืนน่ะว่าอันพายุสิมาพายุสิเข้าอ่ะ แต่ว่ามันสิเข้ามาไทยเฮาน่ะจักสิ
กินข้าวอยู่ตลาด
เข้ามาแห้งมาคอยส่ำนั้นล่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวก้อยมาเด้อมาเด้อ
เด้ไปหาน้ำกัน
FC ทั้งหลาย ร้านน้ำยายข้างหลัง
ฝนตกแห้งค่ะ
ฝนตกหนักมาก
ฝนตกยางแห้งเลย
วันนี้วันที่11
พายุเขา
เอามานี่
พายุ
มาหอดพอดี
โอ้ข้าเจ้าตากเขาข้างหลัง ตากไฟฝนด้วยเปล่า
มันยามมันสิละชิวไรเนาะมันยามเฮาถ่ายอย่าว่าให้ตกก็บ่ตก
ตายแรงเบิดเต็มเขา
ตากเสื้อผ้าไว้บ้านมือ
เขาคงตายเบิด
นี่มันบ่ได้อยู่จากบ้านเดี๋ยวก่อน
บักอ้วนดอกบักอ้วนเก็บให้ได้ปะเนี่ย
พอไปให้แล้ว
บักอ้วนเอาไปใส่ให้แล้ว
พอไปดงไปส่ง
ไปกับลูกชายจ้ะ
พอไปก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยออกมา
บักอ้วนไปบ่
ไปเบิด นึกว่าเดียว
บอกใคร
สดสด
บอกใคร บอกไอ้ธรรมใจเสีย
อยู่ผู้เดียวแม่นบ่ มาเด้อกินข้าวกินข้าว
มากินข้าวแม่
ขอเขาอีกจังแน่ดิ
งากันตัว
บ่อิ่มแหม่ดิ
งาซั่น ยาของเขาได้ยา
ห้องขับตลาดรถเด้อ
ว่าไปจกเอา
ตัวผู้ใดกู้ทันกับนั่นผู้ใดกู้บ่ทันก็ว่า
อ๋อรอบแรกอะที่ว่ามันดิ้นไปปล่อยอะเพิ่นบ่พากันเก็บว่ามันสิบ่แห้ง วันนี้ปล่อย
บ่แม่น เพิ่นเฝ้าอยู่สองเฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าผู้บ่ทัน
ก็แต่ว่าก็สิคิดว่า
โอ้ คือออกมาแล้วมันตกไปแล้วอะ
บ่ว่ายามมันเสียมันก็บ่ค่อยนั่น
เพิ่นเอามายายไหมอันนั้นมันเปียกแล้ว
ผู้เทียนบ่มันหน้านี่มันบ่ค่อยสิแห้งปานใดเด้ มันสิควรว่าตากข้าวซื่อแหม
ข้าวเหนียวไหมแซ่บหวาน
ที่นี่ถ้ามันได้เปียกแล้วมันกู้บ่ได้แล้ว
หวานหอมอร่อย
ได้กระแสบเบิดกินน่ะสันกินอย่างเดียว
น้ำหนักมันขึ้นแล้วเนาะ
45แล้ว ตะกี้42
เอาให้ได้48นะจะได้เต็มหมด
50พอดี50พอดี
ถึงแล้วมันขึ้นที่หนัง
อ้วนบ่จ่อย
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา 45แล้ว
นางลง 8 กิโล
โอ้ยพี่บ่ขึ้นบ่ลงเลยว่ะ
ตะกี้ 81นี่เหลือ73ตอนนางมาจากกรุงเทพ81
เดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยแม่ก็ทอแล้วแม่ใกล้จะ70แล้ว
นาง73
67แล้ว
ตายซ้ำสันเลยจน 60ที่แรกมันขึ้น 69 ว่าฉันจะว่าป๊าดโอ้ยแม่งสิแต่70เลยจน
กางเกง อัน ซุ้มเก่าๆอ่ะเก็บมาใส่ได้เบิดแล้วเสียผ้า กางเกงเบอร์ XL ใส่ได้แล้ว
ทางนี้กินเพิ่มน้ำหนักทางนี้กินลดน้ำหนักนะ
สั่ง งวดว่าหัน 70เด้
<laughs> ทางนี้กำลังลด
ก้อยกินลดน้ำหนักยายกิน
เสียว่า บัดตอนมันขึ้นน่ะข้าวเดียวแต่เฮาลดน่ะลด
กินเพิ่มน้ำหนัก
ด้วยสิลง
ลง ขึ้นน่ะข้าวเดียวขึ้นไว้อัศจรรย์ แต่ว่าลงก็ลงยาก แต่ว่าถ้ากินเบียร์เลี้ยงกัน3มื้อนี่ลงเลย
ที่เรากินเบียร์มากันหลายนำ
ขึ้นเบียร์ เออลงเด้อมันใคร
ก็เริ่มตั้งแต่แหละตะกี้เห็นบ่ที่วันเกิดอะไหลมาเง่าเห็นบ่
มันบ่กินข้าว
เอ้า
ตั้งแต่ของบอกออยของไอ้พ่อยของมันติงไหลมาที่ว่าช่วงนั้นกินกันหนักๆอะมันขึ้นตอนนั้น
ลูกคอยไปใส่แล้ว
แต่นี่บ่ขึ้นแต่กินเหล้ากินเบียร์แต่เขาบ่กินแล้วเจ้าของกินในกับแกล้มอย่างเดียวเนาะ มันก็ขึ้นตัว
ฉันเขาก็มากินเหล้าตอนเราออกตลาด
เอาไว้ยาย
มะละกอ
นั่นอะไร
เนี่ย ไหน
คุยอยู่เหรอ
หมอ
เดี๋ยวคุยนะ ไม่รับประกันความปลอดภัยนะ มีหลักฐานนะ
ไปถึงคุยอย่าง
จีกจีกมันน่ะเสียงบ่แม่นบ่
ไหน
ผู้นี้ติ
ไหน
นอนเรียม
แม่น
อืม
แฟนมันด้วยแหละ
ผู้บ่าวมัน น้องเคยนั่งต้นนั้น
ไปเที่ยวน้ำกันเมืองตะเฮาเนาะ
ผู้ บ่ผู้ก้อนเนาะบ่เห็นมัน
เดี๋ยว
ฮะ ผู้ก้อนนี่
เดี๋ยว ที่รถไกลไปไกลมากเลยเนี่ย
แต่ต้องเคยเห็นเวลามากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะที่มันก็ออกมา
อืม มันก็ออกมาเก็บของซอยนางเลยตอนนั่งขายแรกๆอ่ะ
เมืองเฮา
เห็นเนี่ยอาจจะบ่รู้มั้ง
อย่างต้องไปทางอื่นอย่างต้อง
แม่น
ไปแล้วจ้ะ
หลงกัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีจ้ายาย
เพราะเนี่ย ค่ะ